สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องสุริโยชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุริโยชาแนลด้วยนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะพามาเบิ่งกบนะครับ กบที่ซื้อมาตัวละบาทนะครับ กบตัวละบาทเลี้ยงใน2เดือนนะครับ นี่ครับ กบเลี้ยงใน2เดือนครับมัน ซื้อมา400ตัวนะครับ แต่แบ่งกันเป็น4คอกนะครับนี่ครับ นี่มีอยู่4คอกครับ แต่กบมันก็บ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ เพราะว่า กบมันให้อาหารน้อยนะครับ มันก็เลยโตบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ โตมันก็เลย ประมาณส่ำนี้แหละครับ
น้องไปจับแล้ว
ให้อาหารน้อยบ่มีเงินซื้อให้มันกินครับ ก็เลยตัวน้อยครับ ก็บ่ค่อยได้แยกบ่ค่อยได้ดูแลปานใดครับ มันก็เลยมีตัวน้อยตัวใหญ่ผสมกันไป ถ้าดูแลมันดีกว่านี้ก็สิโตใหญ่สุโตอยู่ครับ ตัวนี้ก็เลี้ยงตามมีตามเกิดไปครับมื้อใดมีหัวอาหารให้กินมื้อใดบ่มีก็บ่ได้เอาให้กินครับ
โอ้เต็มเลยอ่ะ อ๋อ
มันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยตัวแคระ ก็เลี้ยงบ่ดีเนาะได้ประมาณนี้แหละครับ อันนี้2เดือนครับ2เดือนก็พอ เป็นบางโตก็พอขายแล้วครับ บางโตก็ ยังตัวน้อยอยู่ เบิ่งเนี่ยตัวนั้นน้อยแรง เดี๋ยวเราซูมให้เบิ่งก่อน
ไหน
เบิ่งติล่ะ
ไหน
ตัวน้อยจักตัวนี้ อันนี้ก็ตัวใดใหญ่ก็
นี่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้เล็กกว่าอีก
ตัวใดใหญ่ก็ไปกินเอาจับไปกินนั่นแหละครับนะ
นี่
เดี๋ยวหัวอาหารเบิ่งติล่ะหอมหัวอาหารนะเบิ่ง
ไปเอาเอง่
นี
แม่บอกว่า
หัวอาหารกับ ใส่กลางนะครับตัวนี้ ถ้าใส่เล็กก็สิแพงขึ้นกว่าเก่าอันนี้ผมซื้อมา ในราคา3กิโลร้อย 3กิโล100บาทครับ หอมใส่ขึ้นเนี่ยเบิ่ง ร้านก็มาตักกบเล่นนี่ล่ะ ลองวานลองเอาเหยื่อวานให้กบกินไหม กินบ่ล่ะ
ไม่น่ากิน
น้ำก็บ่ทันได้เปลี่ยนนะครับเบิ่งน้ำดำอยู่
ดูหนูเล่น
มื้ออื่นจั่งค่อยมาเปลี่ยนมื้อนี้ขี้คร้านเนาะ
นี่
ปิดไว้ครับคอกนี้เสร็จแล้ว พามาเบิ่งอีกคอกหนึ่งก่อน
วางเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเปิดคอกก่อน นี่เปิดตรงนี้ นี่ครับ
ระเบิดตู้
กบก็บ่ใหญ่ปานใดหรอกครับนี่ครับพามาเบิ่งกบซื่อๆแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับเบิ่ง อันนี้ให้กบก่อนนิดนึง กบช่วงนี้ก็ขายบ่ค่อยได้หรอกครับ
ของพ่อใช่ไหม
เพราะว่า
ดู
จั่งใดล่ะตลาดเบิ่งเดี๋ยวมันกินกันแล้วนะเบิ่ง
ไหน
หอมหอมกินแล้วนู่นไปไล่ออกเร็ว
ไหน
นู่นไปเอาไม้มาไล่ออก พุ่นว่าครับมันกินกันแล้วครับนั่นน่ะ เพราะว่าตัวน้อยกินตัวใหญ่เนาะกบก็ธรรมดาเอาหอมไปเลย
ได้ยังไงล่ะไหนเดิน
เอา ไม้ตีมาเลย เนี่ยเข้าไป ไล่กบก่อน ออกยัง
ยัง
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นนู่นให้เปิดไปเปิดรูนู่น ตีกบก่อนครับ กบกินกันแล้ว หอม
ไม่มีอะไรกินใช่ไหมเนี่ย
มีอะไรกิน บ่ได้ยังให้กิน เข้าใจแล้ว
ไหนล่ะ
ไปยัง
น่าจะเลิกกินกันแล้ว
มันน่าจะหลุดแล้วมั้ง
หรือยัง
น่าจะหลุดแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกบคอกนี่น่าจะใหญ่สุดนะครับ นี่ของนี้ประมาณสัก50-60โต นี่ครับ ก็พอกินได้แล้วครับ
แต่ก็ไม่กินอ่ะ
แต่กบช่วงนี้ก็ขายบ่ค่อยได้ดอกครับ เพราะว่าตลาดมันตันครับ โควิดมาเนาะครับขายหยังก็บ่ออกครับ
โอ้จะจับมัน
คนเขาประหยัดเงินกันหมดแล้วครับ จากกิโลละ80 100เดี๋ยวนี้อยู่แถวบ้านขายกิโลละ60บาทจั่งซี้นะครับ สำหรับผมก็บ่ได้ เลี้ยงขายหยังหรอกครับ เลี้ยงไว้ถ้ากินซื่อซื่อนะครับ ก็เลยบ่ได้เดือดร้อนอิหยังปานใดครับ เลี้ยงไว้เป็นอาหารนะครับ อาหารกินซื่อซื่อนะครับ2 เดือนแล้วบางเทื่อ
ดู
นี่อ้วนตุ๊กปุกอยู่ นี่นะครับพาเบิ่ง กบก็เลี้ยงง่ายนะครับบ่ยากครับไผมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุริโย Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
เฮ้ยไม่